วันนี้กินก๋วยเตี๋ยวไก่ โอ้อร่อยอร่อยแซ่บอีหลออีหลี
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะคะ วันนี้นี่ค่ะเพื่อนๆเอาก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกมาฝากเพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะนี่ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกนะคะค่ะส่วนนี้ก็เป็นไก่ที่เราจะเอามาทำก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกนะคะปุยก็ต้มแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นน่องไก่สี่น่องนะคะเพื่อนๆแล้วนี่ก็เป็นเส้นค่ะปุยใช้วุ้นเส้นนะคะวุ้นเส้นใหญ่นะคะที่ซื้อจากซุปเปอร์มาร์ทของที่นี่นะคะ เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยววันนี้นะคะเพื่อนๆแล้วผักก็จะมีนี่ค่ะผักกะหล่ำลวกนะคะเพื่อนๆแล้วนี่ก็จะเป็นน้ำซุปปุยนะคะ ก็จะมีขึ้นช่าย น้ำมันหอยผงปรุงรสเกลือ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะที่ต้มมีแค่นี้ค่ะวันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นการฉีกไก่นะคะ เพื่อนๆปุยก็เอาไก่มาฉีกนะคะถ้าใครจะใช้เป็นอกไก่แล้วก็มาฉีกก็ได้นะคะ หรือจะไก่เป็นตัวก็ได้นะคะ แต่ปุยมีอะไรก็ใช้อันนั้นค่ะง่ายๆเพื่อนๆไม่ต้องยาก หรือใครจะไม่ทำเป็นไก่ฉีกก็จะทำก๋วยเตี๋ยวเป็นกับทานกับน่องไก่แบบนี้เลยก็ได้นะคะ แต่ว่าปุยก็เอานำมาฉีกมันจะได้ทานง่ายค่ะเพื่อนๆนี่ใครชอบหนังก็จัดไปนะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องจัดนะคะ อันนี้ก็จะแบ่งค่ะแบ่งหนังกับแบ่งเนื้อไก่นะคะพอคุณสาทานเนื้อไก่อย่างเดียวนะคะ หนังแกไม่ค่อยชอบค่ะ ถ้าเป็นไก่ย่างแกก็กินอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นไก่ต้มแกก็ไม่ค่อยจะกินหนังไก่นะคะ แต่ว่าจะกินเนื้อไก่มากกว่านะคะ ก็เลยต้องเอาเนื้อไก่มาฉีกแบบนี้นะคะ แยกเป็นส่วนๆค่ะ นี่ค่ะ เราก็ทำไปแบบนี้นะคะเพื่อนๆฉีกไว้แล้วก็เวลาเราจะกินเราก็ค่อยเอามาใส่ในชามนะคะ แล้วก็ทำเป็นก๋วยเตี๋ยวหรือทำเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวแห้งก็ได้นะคะทุกคน วันนี้เมนูก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกนะคะ ถ้าเรา มันเยอะไปก็เก็บไว้กินวันหลังอีกก็ได้ค่ะเพื่อนๆไม่ต้อง ซีเรียสมากมายกินหลายๆวันก็ได้นะคะ อันนี้ก็น่าจะประมาณ2วันค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเราก็ฉีกไปแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเราก็พร้อมเสิร์ฟนะคะเราก็จัดใส่ถ้วยแบบนี้ค่ะก็มีเส้น วุ้นเส้นนะคะไก่ฉีกแล้วก็ผัก กะหล่ำลวกแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น ต้นหอมซอยผักชีแล้วก็เซลลารี่ซอยนะคะมาค่ะมากินก๋วยเตี๋ยวกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันกันค่ะ นี่ค่ะทุกคนก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกของเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันนะนี่ค่ะพร้อมที่จะรับประทานได้แล้วนะคะนี่ค่ะ เติมน้ำส้มน้ำปลาน้ำตาลพริกป่นลงไปนะคะ มาค่ะทุกคนมากินด้วยกันค่ะ